จังหวัดขอนแก่นจัดทำพิธีมอบเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมยอดขวัญเมืองศิลา เทศบาลเมืองศิลา อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ผู้เข้ารับมอบเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สามสิบเก้า กองทุน ประกอบไปด้วยนายอำเภอทุกอำเภอ นายกเทศมนตรีนครขอนแก่น นายกเทศมนตรีเมืองบ้านไผ่ นายกเทศมนตรีเมืองบ้านทุ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกระนวน นายกเทศมนตรีเมืองชุมแพ เมื่อประธานเดินทางมาถึงบรรเลงเพลงมหาฤกษ์ ประธานในพิธีเปิดกรวยถวายสักการะกล่าวสดุดีถวายพระพรชัยมงคล นายจำเริญแหวนเพชรพัฒนาการจังหวัดขอนแก่นกล่าวรายงาน นายสมศักดิ์จังตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นประธานในพิธีประกอบพิธีมอบเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดิน แก่ผู้แทนกองทุนแม่ของแผ่นดินระดับอำเภอชุมชนตามลำดับ การขับเคลื่อนกองทุนแม่ของแผ่นดินเป็นภารกิจสำคัญของกระทรวงมหาดไทย มอบผ่านสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดขอนแก่นให้ดำเนินการขับเคลื่อนมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนถึงปัจจุบัน มี สี่ร้อยสามสิบห้า แห่ง มีการจัดพิธีมอบเงินขวัญถุงพระราชทาน ทุกปี เพื่อทุกหมู่บ้านมีความมุ่งมั่นที่จะทำให้หมู่บ้านชุมชนของตนเป็นแบบอย่างที่ดี ในการป้องกันเฝ้าระวังและร่วมกันแก้ปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติด โดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปสู่การปฏิบัติและ มีความตั้งใจที่จะพัฒนาตนเองพึ่งตนเองและ พึ่งพากันเอง เพื่อดำรงไว้ซึ่งความเข้มแข็งของกองทุนแม่ของแผ่นดิน และขยายไปสู่ หมู่บ้านชุมชนอื่นๆ เพื่อความสงบร่มเย็นเป็นขวัญกำลังใจและสิริมงคล จากนั้นได้มอบพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง แก่ประธานเครือข่ายกองทุนแม่จังหวัดขอนแก่น ผู้แทนกองทุนแม่ของแผ่นดินปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จังหวัดขอนแก่น สุดท้ายประธานได้กล่าวให้โอวาทแก่ผู้ร่วมงานว่า กองทุนแม่ของแผ่นดินเป็นกองทุนที่ได้รับพระราชทานเงินส่วนพระองค์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อเป็นทุนตั้งต้นในการสร้างความเข้มแข็งให้หมู่บ้านชุมชน ด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด จึงขอให้ทุกท่านได้ภาคภูมิใจและน้อมนำพระราชสวนีไปถือปฏิบัติ ให้บังเกิดผลเป็นรูปธรรม ในการช่วยกันป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด สร้างความเข้มแข็งให้หมู่บ้านชุมชนและประเทศชาติอย่างเต็มกำลังความสามารถต่อไป ขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ที่ได้ร่วมกันขับเคลื่อนการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดินมาอย่างต่อเนื่อง ชุมชนเข้มแข็งเป็นรากฐานสำคัญอย่างยิ่ง ที่จะนำเราไปสู่บรรลุวิสัยทัศน์ของจังหวัดขอนแก่นที่ว่า มหานครน่าอยู่ มุ่งสู่เมืองนวัตกรรม ศูนย์กลางเชื่อมโยงอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง ขออำนวยพรให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขสถาพรตลอดไป ธงชัยกุศลากรสำนักข่าวแม็กโปรรายงาน